มูฟออนแล้วค่ะ ชาล็อตโพสต์รูปสวยหลังโดนมิจฉาชีพหลอกโอนเงิน เรียกได้ว่าหลังจากที่ผ่านเรื่องร้ายๆมาแล้ว ชาล็อตออสตินค่ะ ก่อนหน้านี้มีการตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ถูกหลอกเงินไปกว่า 4 ล้านบาทเลยนะคะ แถมยังบังคับให้วิดีโอคอลจนทำให้เจ้าตัวเนี่ยกลัวกับเรื่องที่เกิดขึ้นมากๆ แต่ว่าล่าสุดค่ะ ได้ออกมาโพสต์รูปแต่งหน้าซะสวยเลยค่ะ พร้อมกับบอกว่า move on จากเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้น โดยเธอได้เขียนแคปชั่นว่าชีวิตต้องดำเนินต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทั้งนี้ยังคงมีแฟนคลับแล้วก็เพื่อนร่วมวงการต่างมาให้กำลังใจแล้วก็โอบกอดสาวชาล็อตกันอย่างมากมาย สำหรับชาล็อตออสตินถือว่าเป็นนักแสดงและเป็นนางงามสาวลูกครึ่งไทยอังกฤษที่ผ่านเวทีการประกวดมิสแกรนด์ชุมพร โดยเธอสามารถคว้าตำแหน่งชนะเลิศและได้เข้าร่วมการประกวดในเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 โดยชาล็อตได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่ 5 ในระหว่างการแข่งขันได้รับความนิยมจากเหล่าแฟนนางงามมากมาย และให้จับคู่เป็นคู่จิ้นกับอิงฟ้าวราหะด้วย ชาล็อตได้เปิดตัวในฐานะนักแสดงกับการรับบทนำในมินิซีรีส์โรแมนติกเรื่อง Show Me Love ค่ะ ยังไงก็ขอให้เรื่องราวร้ายๆนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ